ห้า ท่าออกกำลังกายลดกระชับทั้งตัว สวัสดีครับ คลิปนี้ทุกคนอยู่กับ Healthy Bear คลิปนี้เป็นโปรแกรมออกกำลังกายแบบ full body เล่นทั้งตัวลดกระชับทั้งตัวนะครับ โดยจะเน้นท่า basic basic ทำตามไม่ยาก ใครที่เพิ่งเข้าฟิตเนสหรือมีคนใกล้ตัวเพิ่งเข้าฟิตเนส อย่าลืมดูแล้วก็แชร์ไปให้เขาดูด้วยนะครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่ง deadlift ท่านี้เนี่ยยกมาเล่นเป็นท่าแรกๆนะครับ เพราะว่าใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนทำให้ต้องออกแรงเยอะ แล้วทำให้เราเนี่ยเผาผลาญเยอะมากๆ จังหวะในการเล่นครับ ให้เรายืนถือบาร์เบลไว้ด้านหน้า จากนั้นดันสะโพกไปด้านหลัง เปิดอกครับ ก้มตัวลงมาเรื่อยๆ จนสุดระยะนะครับ หายใจเข้า จากนั้นดันตัวขึ้นไปตรงๆ พร้อมกับหายใจออก พยายามล็อกหลังให้ตรงไว้นะครับ ห้ามงอเด็ดขาด เพราะไม่งั้นจะทำให้เราบาดเจ็บได้ ท่านี้ใช้การออกแรงจากกล้ามเนื้อแทบทั้งตัวนะครับ ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน โดยเฉพาะขาที่ออกแรงดันตัว แล้วก็หลังที่ออกแรงเกร็งล็อกลำตัวให้ตรงนะครับ ตรงนี้เราจะรู้สึกเลยว่ามันตึง ท่าที่สองครับ bench press ท่านี้เป็นกล้ามเนื้อแผ่นอกนะครับ ซึ่งจะเป็นมัดตรงข้ามกับท่าแรก การเล่นกล้ามเนื้อมัดตรงข้ามกัน หรือมัดที่ไม่เกี่ยวข้องกันเนี่ย จะทำให้กล้ามเนื้อของเราไม่ล้าจนเกินไป และออกแรงได้เต็มที่นะครับ จากการที่เราเล่นต่อเนื่องกันแบบนี้ วิธีเล่นให้เรานอนราบไปกับเบาะครับ จับบาร์เบลในระยะห่างที่พอดีพอดีนะครับ อาจจะจับแบบกำทั้งมือก็ได้ หรือว่าจับแบบเปิดนิ้วโป้งก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัดแต่ระวังไม่ให้บาร์เบลเนี่ยดันข้อมือเรานะครับ ระยะห่างของมือกว้างกว่าหัวไหล่นิดหน่อย เสร็จแล้วเปิดอกครับ ล็อกหลังให้นิ่งๆไว้ ออกแรงดันบาร์ขึ้นไป จากนั้นปล่อยลงมาจนสุดระยะครับ หายใจเข้า แล้วดันบาร์กลับขึ้นไปตรงๆ พร้อมกับหายใจออก ท่านี้เป็นท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะหน้าอกไหล่และหลังแขนครับ ท่าที่สาม Dumbbell Curls ท่านี้เนี่ยเน้นกล้ามเนื้อไบเซปนะครับ หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าแขน วิธีเล่นก็ง่ายๆเลยคือยืนตรงๆครับ ถือดัมเบลไว้ข้างลำตัวแบบนี้ หายใจเข้า จากนั้นงอแขนขึ้นมาจนสุดครับ โฟกัสที่กล้ามเนื้อหน้าแขนครับ แล้วหายใจออก ท่านี้เนี่ยจะเน้นที่กล้ามเนื้อหน้าแขนเป็นหลักนะครับ ท่าที่สี่ One Arm Dumbbell Triceps Extension ท่านี้เป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อ triceps หรือหลังแขนนะครับ แต่จะเป็นการเล่นแบบทีละแขน เป็นกล้ามเนื้อมัดตรงข้ามกับท่าเมื่อกี้ที่เป็นหน้าแขนนะครับ วิธีเล่นให้เรายืนตรงๆ ยกดัมเบลขึ้นไปด้านบน ค่อยๆ ปล่อยลงมาจนสุดระยะครับ พร้อมกับหายใจเข้า จากนั้นออกแรงดันกลับขึ้นไปตรงๆ พร้อมหายใจออก ท่านี้จะเน้นกล้ามเนื้อหลังแขนเป็นหลัก ทำให้หลังแขนเราเนี่ยฟิตเฟิร์มแล้วก็ไม่ย้วยนะครับ ท่าที่ ห้า Dumbbell Shoulder Press ท่านี้เป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ วิธีการเล่นคือให้เรายืนตรงๆ หรือจะนั่งบนเบาะก็ได้นะครับ จับดัมเบลไว้ข้างลำตัวครับ จากนั้นยกขึ้นมากางแขนออกให้ดัมเบลอยู่ระดับประมาณสายตา เสร็จแล้วหายใจเข้าครับ จากนั้นดันขึ้นไปตรงๆ พร้อมกับหายใจออก ท่านี้เป็นการออกแรงจากหัวไหล่ด้านหน้าเป็นหลักนะครับ โอเค หลังจาก weight training จบแล้วแนะนำให้คาร์ดิโอต่อ สามสิบ สี่สิบห้า หรือ หกสิบ นาทีแล้วแต่เป้าหมายแล้วก็ความฟิตของเรานะครับ การคาร์ดิโอทำได้หมดเลยทั้งการทำ HIIT ตี battle rope วิ่งเร็วสลับช้า หรือว่าการคาร์ดิโอแบบ low intensity เดินเรื่อยๆบนลู่วิ่งก็ได้นะครับ trick นะครับ ถ้าต้องการให้การออกกำลังกายเห็นผลเร็ว สี่สิบ นาทีหลังออกกำลังกายเสร็จ ให้กินพวก post workout ไม่ว่าจะเป็น whey protein บี ซี เอ เอ หรืออาหารเสริมต่างๆ เพราะ สี่สิบ นาทีหลังออกกำลังกายเป็นช่วงที่ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุด หรือที่เรียกว่า golden time นะครับ โดยเฉพาะ whey protein เนี่ย ถ้าเรากินในช่วงนี้ ช่วงที่ร่างกายดูดซึมได้เร็ว จะทำให้ร่างกายได้รับโปรตีนเต็มๆ ทำให้เราพัฒนาและฟื้นตัวได้เร็วนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะกินเวย์โปรตีนอยู่ สอง ช่วงก็คือตอนเช้าและตอนเย็นหลังออกกำลังกายครับ ตัวช่วยเผาผลาญไขมันหรือว่า fat burner เนี่ยก็จะมีอยู่อีก สี่ ตัวนะครับ โดยจะแบ่ง สอง แบบคือแบบ pre workout กินก่อนออกกำลังกาย และแบบ post workout กินหลังออกกำลังกายนะครับ ตัว pre workout ก่อนออกกำลังกายเนี่ยจะมี BAM Cut ครับ BAM Cut เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเผาผลาญไขมันที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะครับ จะช่วยกระตุ้นร่างกายทำให้เรารู้สึกตื่นตัว เวลากินจะกินอยู่ สอง แบบครับ ก็คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนออกกำลังกายอีก หนึ่ง ครั้ง อีกตัวก็คือ L-carnitine ครับ L-carnitine เนี่ยช่วยในการแตกตัวไขมันออกมาเป็น fatty acid หรือว่ากรดไขมัน ที่จะทำให้ร่างกายของเราดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะครับ L-carnitine จะกินตอนเช้า กินก่อนออกกำลังกาย และก่อนนอนครับ อีก สอง ตัวที่เป็น post workout หรือว่ากินหลังออกกำลังกายนะครับ เริ่มจาก บี ซี เอ เอ บี ซี เอ เอ เนี่ยเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ช่วยในการเร่งการฟื้นฟู และป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อในช่วงที่เรากำลัง diet ลดไขมันนะครับ วิธีกินเราก็จะกินตอนเช้า กินหลังออกกำลังกาย แล้วก็กินก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งครับ อีกตัว ซี แอล เอ นะครับ ซี แอล เอ เนี่ยจัดเป็นไขมันดีแล้วก็ช่วยในเรื่องของ Fat Burn เช่นกันครับสำหรับ ซี แอล เอ เราจะกินตอนเช้าแล้วก็กินหลังออกกำลังกายอีกหนึ่งครั้งนะครับ หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Healthy Bear เพื่อติดตามเทคนิคดีๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ